ดูดวงชาวราศีเมษ ผลวันที่สาม ตุลาคม ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ ครับพูดไม่มีใครเชื่อ บอกเขาแล้วบอกกล่าวเล่าสิบแนะนำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพูดแล้วแนะนำแล้วแก้ไขแล้วโอ้โห โดนจัดหนักจัดเต็มใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะมูน ครับผมปัญหาต่างๆเข้ามาลุมเล้าเจ็บปวดรวดร้าวเกี่ยวพันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ครับผมมันเสื่อมไปหรือเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศเคยได้ยินไหมครับ ครับการแก้คุณไสยมนต์ดำเขาว่ากันอย่างนั้นสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมแบ่งให้นะจ๊ะเอาพระเก่า พิธีใหญ่ ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารหรือปางปราบมารนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพระเก่านะครับพิธีใหญ่นะจ๊ะ ครับผมแล้วก็นะผมบางคนถามว่าอาจารย์แล้วโชคลาภก็โชคลาภหมอซันแนะนำพระธาตุพนม ครับเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่านะปีสองศูนย์ ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะมีจำกัดนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่งได้มาเพิ่งได้มาใหม่ ครับมีคนเอามาให้ เอาผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เป็นยังไง ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าดวงนี้ดวงดีท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดได้รับโอกาสทองใหม่ๆครับผมดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่มากนะไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้แปลว่าได้รับสิ่งดีๆแน่นอนครับพ้นวันที่สามตุลาไปเนี่ย ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่งเอ็มเพส ผู้มีบุญกุศลวาสนาแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา นำพาซึ่งความประสมเด็จโชคชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าดลบันดาลให้ จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านเปรียบเสมือนนะเปรียบเสมือนหางอึ่ง มันดูเหมือนเล็กนะผมแต่จริงๆแล้วยิ่งใหญ่ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเหมือนโดนดึงสิ่งต่างๆกลับมา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งถ้าเคยจนไอ้เคยรวยโทษทีเคยรวยจะกลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเคยจนครับผมระวังครับผมระวัง ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านประคับประคองธุรกิจการงานการเงินความรักและครอบครัวของท่านให้ดี ดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง ครับผมอะไรนี่ หกเหรียญตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ จิตใจที่โอบอ้อมอารีท่านบอกได้เลยว่าท่านจงให้ครอบครัวท่านก่อนอย่าเพิ่งให้คนอื่น ครับผมอย่าเพิ่งให้ใคร เราให้ครอบครัวก่อนครอบครัวสำคัญที่สุดนะนะผมลูกยังไม่มีข้าวจะกินเสื้อยังไม่มีใส่ นะผมจะแล้วจะตกตำแหน่งดีได้ยังไงเพราะฉะนั้นครอบครัวต้องมีความอุดมสมบูรณ์ท่านเลี้ยงให้ดี นะผมท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วดูแลทุกคนแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวให้ดี สำคัญมากนะผมอยากจะดวงดีใช่ไหมเลี้ยงครอบครัวให้ดีไง <laughs> ดวงดีเลยเทวดาเข้าข้างทันทีครับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดาถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องเชื่อเรื่องเทวดา แล้วเทวดาจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเขาดูที่ครอบครัว ครับเหมือนโงเฮงฮวงจุ้ยเลยนะผมคล้ายๆกันแต่ว่าเราไม่ได้สายนั้น ครับเราเป็นสายความเชื่อนะผมสวดมนต์กรรมฐานคาถาเวทมนต์ นะผมเพราะฉะนั้น นะผมถ้าท่านอยากดีเลี้ยงดูครอบครัวให้ดีตกตำแหน่งผู้ให้จริงเลือกที่จะให้ ให้กับคนดีให้กับครอบครัวตัวเองก่อนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินลูกมีข้าวกินอิ่มหรือยังมีโรงเรียนที่ดีไปโรงเรียนแล้วหรือยังมีรถไหม มีติดขัดอะไรตรงไหมให้ตังค์ไปหน่อย นี่คือตำแหน่งครอบครัว เพราะฉะนั้นตำแหน่งครอบครัวของคุณสำคัญมากในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะมีเทวดานำพามาให้ เทวดาเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนดวงชะตาที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาส่งมอบเหรียญบ่งบอกถึงธุรกิจการงานอยู่ดีๆงานก็เข้า เคยเจอไหม บางคนบอกไม่เคยเจอ โอ้โหทำไมดวงไม่มีอะไรดีกับเขาเลยเหรอ บางท่านก็อยากจะถาม ไม่มีอะไรดีเลย มันสำคัญมากนะมันจะมีนะบางคนเฮ้ยอยู่ดีๆเงินมาจากไหนวะ อยู่ดีๆโชคใหญ่เข้ามาถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ดีๆเก้างวดติดแต่พอพ้นเก้างวดติดไม่มีแล้ว เพราะอะไรเทวดาไม่ให้ <laughs> นี่คือความเชื่อนะผมท่านลองสังเกตดูอาเจ๊เจ๊ทั้งหลายที่ถูกหวยบ่อยๆนั่นนะเขาไม่บอกคุณหรอก เขาทำไมเขาเฮงจังวะแล้วทำไมฉันจนจังวะ เขาบอกทำไมฉันจนจังวะ ก็เขาไม่บอกคุณหรอกเขาขอเทวดา ครับผมเขาไม่ขอพระ ขอพระได้ไหมได้ได้คุณงามความดีเดี๋ยวเทวดาอยู่ในพระก็มาช่วยเราอยู่ดีเพราะนั้นเทวดาสำคัญมากบอกเขา ไม่ว่าจะเจอภูตผีปีศาจนะ ครับผมไม่บอกเขาเทวดาก็ยืนมอง มองเฉยไม่ช่วย ใส่พระใส่เศียรปู่สิงห์มีพระเขาบอกว่าเหรียญนี่กันผีนะเนี่ย เขาบอกอาจารย์บอกว่ากันผีเนี่ยเนี่ย ได้มาจากครูบาอาจารย์หมอซันบอกขออนุญาตไม่พูดชื่อครูบาอาจารย์นะ ครับผมได้มาจากครูบาอาจารย์ ผมบอกกันผีผีก็มาเนี่ยก็เห็นกันอยู่เนี่ยผีมันมาหลอกเนี่ยแล้วมันมาแกล้งให้เจ็บนู่นเจ็บนี่เนี่ยครับผมแล้วทำยังไงเทวดาไม่บอกเทวดาก็บอกแล้วไงครับได้ของดีไปต้องอธิษฐานจิตเอา ครับผมเทวดาถึงช่วยครับไม่ไม่เชื่อไปฟังคลิปหลวงปู่และสิงห์ดำได้มี เรื่องเทวดาช่วยไม่ช่วยเนี่ย ครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญมากต้องบอกนะครับอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองนะผมแปลว่าดวงนี้มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล จัดหนักตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถือไม้เท้า นับสามไม้เท้าวางแบบแผนประเพณีมองการไกลแปลว่าดวงนี้ต้องไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ไปต่างประเทศเลย มันมีนะดวงบางคนนี่ต้องไปไปไกลๆนะอยู่อยู่ห่างบ้านถึงจะรวยอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้พ่อแม่เองจน มันมีนะบอกบางคนบอกว่า ไม่ได้ดิต้องอยู่ใกล้ครับผมมันก็จริงมันก็ต้องอยู่ใกล้แต่ว่าดวงเองมันต้องอยู่ไกลเว้ย ความศรีวิไลอ่ะมันต้องมา ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง Hermit นะปู่ฤาษีนะครับแต่หมอซันตีเป็นเทวดาแล้วกันคลิปนี้ ครับเทวดาส่องแสงตะเกียงทองดลจิตดลใจ เทวดาดลใจให้กับท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอพบเจอหญิงสาวก็ได้นะ ครับถ้าอยากมีคู่อยากมีแฟนอาจารย์ไม่ผมไม่มีแฟนเลยว่ะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีหน้าตาก็ไม่หล่อ ไม่หล่อเลย ผมเคยเห็นไหมคนไม่หล่อ โอ้โหสาวๆเดินตามสวยๆทั้งนั้น มันโคตรขี้เหร่เลย มันโคตรขี้เหร่เลย โคตรขี้เหร่แต่มีแฟนโคตรสวย ครับผมแล้วคุณอ่ะ ผมไม่หล่อเลยอย่ามาพูดขี้เหร่แต่แฟนโคตรสวยเห็นไหมนั่นน่ะ เพราะอะไร ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเหยียนนำพามาให้อธิษฐานก่อน ขอให้ข้าพเจ้ามีมนต์เสน่ห์ ครับผมโอมพระพักพระลักษณ์หน้าทองสุพรรณบททองหน้าทองพระพัก เสกตัวเองก่อน ครับผมไอ้พวกนี้มันไอ้พวกขุนแผน <laughs> ไอ้พวกขุนแผน ไอ้พวกหน้าตาขี้เหร่แต่แฟนเยอะหน้ามันไส้ <laughs> ครับผมไอ้พวกขุนขุนแผน ครับผมเรามันหน้าตาดีแต่ไม่มีคู่ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องเสกตัวเองก่อนมนต์เสน่ห์นะครับ สาริกาลิ้นทองครับผมนะครับเขาเรียกว่า มันสำคัญที่วาจาเมตตามหานิยมณหน้าทองเกิดขึ้นไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงมันเกิดเห็นหน้าแล้วโอ้ยถูกชะตา นะครับสาวๆเห็นถูกชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับปู่ฤาษีสองแสงตะเกียงทองท่านใครว่าบอกมาบอกไม่สำคัญ ผมอยู่ของผมเองได้ ครับผมผมไม่ต้องพึ่งเทพเทวดาผมไม่ต้องพึ่งปู่ ครับผมเองไปไหนเองก็ไม่มีไม่มีใครรักไม่มีแฟนไม่มีใครคบเห็นหน้าก็หมั่นไส้แล้วหมายังไล่กัด เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็นถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องอยู่ให้เป็น นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับนะครับถึงขั้นบางคนต้องพบปู่ฤาษีนะครับบางคนบอกว่ามีไว้ทำไม เอาแล้วแต่ครับไม่ได้ห้าม <laughs> ไม่ได้ห้ามแต่ก็ดูแล้วเองคนนี้ขี้เละขี้เหร่ แล้วสาวๆเดินหัวกระไดไม่แห้ง นะครับเจอตะกรุดนางนอนเข้าไป ก้าวนางนอนด้วย ผมมนต์เสน่ห์ นะผมแต่ว่ามันคือพุทธคุณไม่ใช่ไม่ใช่ด้านมืดครับเราไม่ได้บังคับแค่มีเสน่ห์เกิน หล่อเกิน หล่อเกินต้านหน้าตาไม่ได้ไม่ได้หล่อเลยแต่หล่อคนอื่นบอกว่าหล่อที่สุด ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับผมครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับผมส่งคลิปให้นะครับย้ำนะส่งคลิปเห็นเฉพาะไพ่นะส่งคลิปให้สองร้อยบาทเองครับผมสี่นาทีสี่ร้อยการงานการเงินความรักแปดนาทีแปดร้อยครับการงานเงินความรักและตำแหน่งแต่ละเดือน ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า S U N N Y สี่สองแปดเก้า นะจ๊ะอ่านถ้าไม่เจออ่านคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หมอซันลงเอาไว้นะครับผมทักมานะจ๊ะ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีส่งคลิปให้นะครับเป็นคลิปนะ ขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ